หม้อแกงเจ้าของลำพูนนะเจ้าอันนี้รับรองความอร่อยนะเจ้าบรรยากาศแบบนี้ได้ตัวนะเจ้าแล้วเป็นมีของฝากขายตัวนะเจ้าแล้วก็ แล้วก็ปีศาจไก่นะเจ้าเนาะปีศาจไก่นี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของลำปาง
มีดนตรีด้วยนะ
อืม การแสดงน้องมวยยอมมาเต้นหมอนชอบเต้นกัน ยอมมีชาตินะออกมาลำ
อืม อืม
ก็หมูครูติดส่วนเสล้างครูน้อย
อืม เป็นแอโรบิกเหรอ
อืม นี่นะการแสดง
อ๋อนี่นี่นี่
วันนี้พวกมาหาเสียง
ผู้ ผู้สมัครเนาะ
อืม
ประกาศใหม่เลยเนอร์วันนี้คนนักเจ้าเนาะ ขออนุญาตประกาศนะเจ้าขออนุญาตประชาสัมพันธ์โซนซีบอลเจ้าโซนซี
ผู้สมัครนายกเทศมนตรี นครลำปาง
ด้านขวา จะเป็น เจ้าเนาะ ร้านแรกก็เป็นร้าน ซอย ไปที่โซนซีเนอร์ ร้านถัดมาก็เป็นร้านข้าวซอยที่เกิดเจ้าแล้วก็ขายหมูสะเต๊ะสวยนะเจ้ามีข้าวซอยหมูข้าวซอยไก่นะเจ้าใครที่ชอบข้าวซอยไปโซนซีนะเจ้า
มันห่อนปกติใส่
ร้านถัดมาก็เป็นไส้กรอกอีสานนะเจ้ารับนอกจากนอกจากนี้เปิดก็ยังขายแหนมย่างตัวนะเจ้า กินขนมกินข้าวซอยกินไส้กรอกอีสานนะเจ้ามาเจอหน้าบะเป้านะเจ้าอันนี้หน้าบะเป้ากระหอมนะเจ้านอนอันนี้อยู่ในโซนซีนะเจ้าใครที่ชอบหน้าบะเป้านะเจ้า
อืม โอเค
ก็ไปที่โซนซีเนอร์อยู่ติดกับไส้กรอกอีสานนะเจ้า ร้านถัดมาก็เป็นร้านไก่ทอดซอสเกาหลีอันนี้กำลังนะเจ้าไก่ทอดของเปิ้ลนะเจ้านี่ทำด้วยซอสเกาหลีนะเจ้าเป็นของหวานไก่ทอดซอสเกาหลีแล้วมีสีทองนะเจ้าเนาะแตกต่างกันได้ทั่วไปนะเจ้าเนาะ
มีที่นั่งกินเลยนะ
ร้านถัดมานะเจ้าร้านถัดมาก็เป็น ร้านข้าวเหนียวมะม่วงนะเจ้าหน้านี่มะม่วงหวานนะเจ้าอันนี้ข้าวเหนียวมันกะลำนะเจ้าปกตินะเจ้าปกติเปิ้นจะขายนะเจ้ามะม่วงนี่เป็นยังมีพิเศษอ่ามาอยู่ที่มะม่วงก่อนนะเจ้าลองไปแวะพอนะเจ้าเนาะอันนี้ข้าวเหนียวของเปิ้นหอมนะเจ้าแล้วก็นิ่มตัวนะเจ้าลองไปกินพอนะเจ้าเป็นร้านที่หกนะเจ้าเนอะ
เป็ดย่าง ไต้หวัน
ร้านถัดมาใครที่ชอบมันฝรั่งทอดกรอบนะเจ้าก็ไปที่ร้านอาโปนะเจ้าเนาะอันนี้กรอบแต้ๆเลยนะเจ้าใครที่ชอบผลไม้นะเจ้าก็ไปที่
ไข่ มะม่วง
ร้านกงทองนะเจ้าเป็นมีผลไม้ไทยอิงมีผลไม้ต่างๆมี มะม่วงนะเจ้าบอกบอกน้ำนะเจ้าคนบอกบอกละน้ำล้ำเนอวุฒิลองไปตานพอนะเจ้าคนว่าร้านเป็นมีชื่อนะเจ้าเนาะลองกินพอนะเจ้า
อืมเป็น สังสรรค์ กาย
อันนี้รับรองความอร่อยนะเจ้าร้านถัดมานะเจ้ามีผลไม้และมีตอนนี้ใครชอบนมนะเจ้าก็มีร้านนมปันนะเจ้ามีไมโลปันนะเจ้าเนาะก็ลองไปไปอันลองไปแวะแวะพอนะเจ้าร้านนมปันของเปิ้นก็ขายราคาถูกด้วยนะเจ้ารสชาติก็อร่อยนะเจ้าแจ้ได้เลย
ได้นั่งนะก็ได้เหมาะ <laughs> มีที่นั่งด้วยนะ มากินเอง
ปั้นสดย่างไฟ
นะเจ้า ร้านถัดมาก็เป็นร้านโคเรียหินนะเจ้าที่ติดกับนมปันเนาะ แถมร้านหนึ่งก็เป็นคอ คอนด็อกคอนต็อกชีสนะเจ้าเนาะตรงนี้นะเจ้าก็
ปังช็อกโกแลตกันชอบกินนี้เนาะ
เออมันนั่งช่องนี่แหละ
ใกล้ๆกันนี่นะเจ้าเนาะ
นั่นพอสอง
แล้วก็มีโอไมชีสนะเจ้าร้านโอไมชีสนะเจ้าแล้วก็มีร้าน
อ่า นี่ไงคนเดิมนี่ไงจะไปกินพวกนี้บอก
โรนินสลัดแลบนะเจ้าอันนี้
นะ ได้เลย
เอาอย่าง
สลัดแลบของเปิ้นกะล้ำนะเจ้าแล้วนี่
แล้วแต่น้องเถอะ
เอา
ใหญ่ตัวนะเจ้าลองไปแจะแวะพอเป็นร้านโรนินสลัดแลบเนอร์
เอาไส้เผือกเปียวไส้อย่าง ให้เจ้าเผือกเปียวไส้นูเทลล่าก่อน
ร้านถัดมาไข่ที่ชอบสเต็กหมูนะเจ้า
เออ
เอา
สเต็กป่าสเต็กเนื้อนะเจ้า
เผือกค่ะกับ นูเทลล่าหนึ่ง
อ่าร้านพีพีนะเจ้าร้านพีพีนะเจ้าเป็นสเต็กหมูนะเจ้าเป็นสเต็กหมูสเต็กป่าสเต็กเนื้อนะเจ้าเนาะ
ร้านนี้ที่อยู่หลังหลัง
เออที่
ร้านถัดมานะเจ้า
เสรี
หลังเสรีที่เราเคยซื้อนะกัน
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวพงไพรนะเจ้าเป็นมีน้ำจิ้มนะเจ้าน้ำจิ้มรสเด็ดของน้องชบาตัวนะเจ้าเนาะ
ว่าว่าร้านร้านที่เคยซื้อ ตอนนี้เก็บแต้มได้ไหมหรือว่าไม่ได้ละ
ก็ ลองแวะแวะไปพอนะเจ้าเป็นก๋วยเตี๋ยว เป็นก๋วยเตี๋ยวนะเจ้าก๋วยเตี๋ยวแห้งนะเจ้าเนาะ
เออ
ร้านถัดมานะเจ้าเป็นขนมนะเจ้าขนม อ่าไข่เต่าหงทองคำนะเจ้าเนาะตรงนี้นะเจ้าเนาะ เออวันนี้นะเจ้าเขาจะเห็นว่าเป็นชุดขาวนะเจ้าใครที่อ่านชุดขาวนะเจ้าคัดเลือกนะเจ้าเป็นของ อ่าลำปางสร้างสรรค์นะเจ้าเนาะวันนี้เดี๋ยวไปจะมามาแวะพบกับพี่น้องนะเจ้าเนาะชุดขาวนะเจ้าเนาะอ่าตอนท่าเป็นเหตุการณ์เนอะประแม่พี่น้องเด้อ
ครับสวน
อ่าร้านถัดมานะเจ้าก็เป็นร้านพิซซ่านะเจ้าร้านพิซซ่าพิซซ่านี่ก็อร่อยนะเจ้าเนาะ
พิลมทาน
ร้านถัดมานะเจ้าแหมร้านหนึ่งอันนี้ก็เป็นขึ้นชื่อนะเจ้าของกาสวนพิรมทานคือร้านผัดไทยนะเจ้าใครที่ชอบผัดไทยไปที่โซนซีเนอะ ร้านถัดมานะเจ้าเป็นร้านสุดท้ายของโซนซีคือร้านบรรจงเริงระบายนะเจ้าเนาะเป็นโซนซีอันนี้ก็คือโซนซี จากโซนซีนะเจ้าใกล้ๆกันนะเจ้าถัดมาติดเวทีก็เป็นฝั่งขวามือติดเวทีนะเจ้าจะไปเจอนะเจ้าเต้นทูนะเจ้าเป็นเต้นสีแดงเนาะ
กัดสวนพิลม
ใครที่มีปัญหาในเรื่องอินเทอร์เน็ตนะเจ้านะอินเทอร์เน็ตนะเจ้าแล้วก็
ธารนะครับริมแม่น้ำวังจังหวัดลำปาง
อินเทอร์เน็ตเขาอาจจะจ้านะเจ้าตอนนี้มีเจ้าหน้าที่นะเจ้าเต้นสีแดงนะเจ้าเนาะก็ลองไปแวะพอนะเจ้ามีปัญหาตั้งเน็ตไอ้อย่างเจ้าลองอ่าปรึกษาเป็นได้เลยนะเจ้าตอนนี้มีเจ้าหน้าที่เป็นใส่เสื้อสีเทานะเจ้าคอยบริการเนาะ ร้านถัดมาก็เป็นร้าน ร้านถัดมานะเจ้าร้านถัดมานะเจ้าก็เป็นร้านของอย่างตัวเนาะ ร้านที่ติดกันนะเจ้าก็เป็นร้าน เอ่อ ทัวร์นะเจ้าทัวร์ไร้เสือของพินิจนะเจ้ามีทัวร์ต่างๆเนาะมีทัวร์ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะเจ้าเนาะแล้วก็มีงาดำงาขาวนะเจ้าลองไปแวะกิน
ม่วงน้ำจิ้ม ที่กินนักบ่ได้ก็กินได้
ใช่กินนั่งกันได้
พอนะเจ้าแล้วก็ใครที่ชอบมะม่วงนะเจ้าผลไม้เขาก็มีมะม่วงน้ำปลาหวานนะเจ้า
เดี๋ยวดูก่อน
แถมร้านหนึ่งนะเจ้าอันนี้ร้านน้ำอ่าร้านน้ำปลาหวานนะเจ้าของพี่นายของวงน้ำปลาหวานนะเจ้ามีพอนะเจ้าแล้วก็มีร้าน ไข่นกกระทาเชียงใหม่นะเจ้าเนาะอันนี้เป็นราคานักเลยนะเจ้าไข่นกกระทาเป็นเชียงใหม่นะเจ้าแล้วก็มีร้านท่านม้าขายที่ชอบวุ้นไต้หวันนะเจ้าเขาก็มีขายนะเจ้าอันนี้เป็นอยู่ในร้านที่สิบสามโซนเอเนอร์
เอาป่ะ อ่ะ อืม
ใครที่ชอบข้าวคลุกกะปินะเจ้าข้าวยำนะเจ้ายำแหนมกุ้งนะเจ้าใครที่ชอบยำแหนมกุ้งนะเจ้าก็ไปโซนเอเนอร์ร้านที่สี่แล้วก็มี อ่าเครื่องดื่มแห่งร้านก็เป็นร้านสลัดดี้นะเจ้าเนาะอันนี้ก็อันนี้ก็เหมาะนะเจ้านี่ก็ล้ำเหมือนกันคนมีเจ้าน้อยเจ้าใหญ่เนาะตามตามที่เขาชอบนะเจ้าเนาะ ร้านถัดมาก็เป็นร้านเนื้อย่างโคขุนนะเจ้าแล้วมีไส้ย่างไข่ตัวนะเจ้าใครที่ชอบเกี๊ยวทอดนะเจ้า
อืม
เขาก็มีขายอยู่ติดๆกับเนื้อย่างโคขุนนะเจ้าเป็นมีปลาหมึกย่างตัวและร้านสุดท้ายก็เป็นร้านกะเพรานะเจ้าอันนี้อยู่โซนเอนะเจ้าเนาะต่อไปก็คือโซนเอ็นก็คือแถวรอบทางหลังต้นนะเจ้าก็มีข้าวป้ายนะเจ้าข้าวป้ายจากจองของเปิ้นขายรวมมิตรตัวนะเจ้าแล้วก็ร้านถัดมาก็เป็นร้านโดนัทญี่ปุ่นนะเจ้าอันนี้ก็
เนี่ยโมเนี่ยเป็นหนังเดียวรอเนี่ยใส่กระเสื้อลายเต้นเนี่ย
โดนัทของเปิ้นนี่นะเจ้าลองลองลองแวะ
อ๋อ
เต้นเนี่ยหนังเนี่ย
ลองจิ้มพอนะเจ้าเนาะ ร้านถัดมาก็เป็นร้านป้ากรนะเจ้าร้านป้ากรนะเจ้าใครที่ชอบยำนะเจ้าไปที่ร้านป้ากรยำไรหอมนะเจ้าอันนี้ก็เป็นร้านที่สามนะเจ้าลองไปแวะพอนะเจ้าเป็นก็มีหมูน้ำตกนะเจ้าเนาะมีหมูน้ำตก
โอ้โหมีที่นั่งยาวไปเลยนะให้นั่ง
อืม
ตัวนะเจ้า
มันนั่งกับนายเปิดจ้องกันหมดอ่ะ
เอ่อมีนะเจ้ามีหมูย่างตัวนะเจ้าอันนี้
เดินดูริมๆ
อืม
ก็หอมนะเจ้าลองไปแวะพอนะเจ้าโซนนี้ของเราเนี่ยเจ้าเนาะ ร้านถัดมาก็เป็น ร้านเกี๊ยวนะเจ้าเกี๊ยวจัมโบ้ก็เป็นของน้องหน้านะเจ้าใครที่ชอบเกี๊ยวนะเจ้าก็ไปแวะที่น้องหน้าเมื่อเป็นร้านที่สี่นะเจ้า ร้านถัดมาก็เป็นร้านชาบูยำแซ่บนะเจ้าใครที่ชอบยำแซ่บนี่มีแห่งร้านนะเจ้าเป็นร้านชาบูเนาะอันนี้เป็นบอกว่าพักฟรีนะเจ้าเอาแจก
นี่อย่างนี้
อาโกะ
ฟรีนะเจ้าเป็นว่านะ
เอาไหม
อาโกะ
เจ้าเนาะ ร้านถัดมาเป็นร้านกุ้ยช่ายนะ
มีชิ้นสามสิบ
อาโกะนี่
เจ้าของฮกพี่น้องนะเจ้ากุ้ยช่ายของเปิ้ลนี่กรอบนอกนุ่มในนะเจ้าเนาะ
เบาอะไร
ก็แวะแวะนะเจ้าแวะแวะไปพอนะเจ้าอันนี้ก็เป็นฮกพี่น้องนะเจ้าเนาะ
เฉาก๊วย
มีที่ให้ได้นั่ง
ร้านถัดมาก็เป็นน่านน้ำเงี้ยวนะเจ้าน้ำเงี้ยวจากเจียงไฮ้นะเจ้าอันนี้นะเจ้า
โอ้มา
รับรองเลยความอร่อยนะเจ้ามี น้ำเงี้ยวนะเจ้ามีน้ำยาน้ำแกงเขียวหวานเนาะ
ซี่โครงอบ
ร้านถัดมาใครที่ชอบสลัดนะเจ้าเขาก็มีร้าน
อบน้ำผึ้ง โอ่งอบน้ำผึ้ง
คว้าไฉไลนะเจ้าสลัดเมลอนนะเจ้าเนาะแล้วก็มีหอยจ้อนะเจ้ามีน้ำอะโวคาโดนะเจ้าแล้วก็มีน้ำอะโวคาโดนมสดตัวนะเจ้าเนาะ
คนมาเที่ยวเยอะเนาะ
อืม
ร้านถัดมาก็เป็นร้านทาโกยากินะเจ้าเนาะ อ่าลองไปแวะพอนะเจ้าอันนี้ก็ล้ำนะเจ้าลองไปแวะพอนะเจ้านั่นอ่าทาโกยากินะเจ้าร้านถัดมาก็เป็นร้านส้มตำของปีสุมิลานะเจ้าเนาะ ของปีสุมิลานะเจ้าใครที่ชอบส้มตำนะเจ้าแวะได้เลยนะเจ้าเนาะ ร้านถัดมาก็เป็นร้านเฉาก๊วยนมสดบ้านเฉานะเจ้าเนาะใครที่ชอบ เฉาก๊วยนมสดนะเจ้าแวะ เจ้า ร้านถัดมาก็เป็นร้านกองไม้นะเจ้า
ข้าวโพด สเต็ก สเต็กหมูเนื้อ พิซซ่า
ร้านถัดมาเป็นร้านหมูเสียบไม้ทอดเจ้าเจ้าหมูเสียบไม้ทอดเจ้าเนาะ
ว่า
เอ่อลองไปแวะเจ้าเนาะและร้าน
ดูอะไร อ๋อ
โซนบีเป็นร้านซี่โครงย่างเจ้าร้านซี่โครงย่างแวะแวะแวะถึงพอเจ้าแล้วก็เป็นร้านข้าวโซนบีเจ้า จากโซนบีนะเจ้าเฮามาดูนะเจ้าโซนเอของเขานะเจ้าอยู่ติดเวทีนะเจ้าเนาะ อยู่ติดเวทีก็คือ ร้านของปีเดือนนะเจ้าเป็นน้ำปั่นสดของปีเดือนนะเจ้าวันนี้เป็นมีมะยงชิดนะเจ้า มีมะยงชิดนะเจ้าเอ่อมะยงชิดปั่นสมูทตี้นะเจ้าแล้วมีน้ำเสาวรสมีน้ำอะโวคาโดตัวอะโวคาโดเจ้า
ปลานั่น
อืม
รับรองความอร่อยนะเจ้า เออวันนี้นะเจ้าก็มีชุดแดงนะเจ้าชุดแดงของกลุ่มนะเจ้า เอ่อความ เอ่อความสุขของลำปางนะเจ้าเนาะ เอ่อก็เอ่อบอกให้อู้กันเออสมาธิ บอกไปละ เจ้า อันนี้ดีต้อนรับเจ้ายินดีต้อนรับเจ้านะต่อไปนะเจ้า ร้านถัดมานะเจ้าก็เป็นร้าน น้ำปั่นสดหน่องปีเดือนรับรับเป็นน้ำขนมป่าไทยอ่าไทยากินะเจ้าเนาะ
ความสุขลำปาง
อันนี้ก็อร่อยนะเจ้าต่อไปนะเจ้าเป็นร้านซูชิยะนะเจ้าร้านซูชิยะนะเจ้าเนาะ อ่าต่อไปนะเจ้าต่อไปนะเจ้าจากร้านทุชิยาก็เป็นร้านมาล่านะเจ้าร้านมาล่าอันนี้ก็ล้ำนะเจ้าเนาะใครชอบมาล่านะเจ้าไปแวะไปจิ้มพอเนอร์ ร้านถัดมาก็เป็นร้านลูกจิ้นปั้นสดของคุณภูวะใครที่ชอบลูกจิ้นปั้นสดนะเจ้าลูกจิ้นปั้นสดๆนะเจ้าก็แวะไปร้านที่ห้าเนอร์ ใครที่ชอบไข่เจียวนะเจ้าเขาก็มีไข่เจียวของไข่เจียวบุฟเฟ่ต์นะเจ้าแล้วมีข้าวผัดตุ้ยนะเจ้าเนาะเป็นมีข้าวผัดไข่ตุ้ยนะเจ้าแล้วเป็นไข่เจียวบุฟเฟ่ต์ตุ้ยนะเจ้า ร้านติดๆกันนะเจ้าอันนี้ก็เป็นร้านขึ้นชื่อของการสวนภิรมย์ธารของเขาแห่งหนึ่งร้านคือขนมไทยโบราณนะเจ้าใครที่ชอบขนมไทยโบราณนะเจ้าอันนี้ก็อร่อยนะเจ้านี่หนึ่งนะเจ้าเนาะ ร้านถัดมาก็เป็นร้านเบบี้แฮปปี้นะเจ้าอันนี้ก็
ชิ้นเอ็นหรือเปล่า
เอ็นต้องไปซื้อปุ่นนะเอ็นต้องวันพรุ่งนี้ชิ้นมาได้หมูปั่นได้นะ
เป็นแบบนี้หน้าต่างๆนี้
ยังจะเอาวะล่ะ
อ่า
เนี่ยอย่างเงี้ยย่างไทยสิบบาทเนี่ยนะ
มีอ่า
อ่ะ